เจริญสุขสวัสดีท่านนักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย บัดนี้ก็ได้เวลาที่อาตมาพระนาธานมาพบมาเทศกับญาติโยมในกาละแห่งนี้ วันนี้ก็จะ เทศในเรื่องของแสงสว่าง แสงสว่างคือสิ่งที่ นำพา เราไปสู่ จุดหมายปลายทาง ทางเดิน เดินมา เช่นเสาไฟที่มีแสงสว่าง สู่ถนนถ้าไม่มีเสาไฟฟ้าให้แสงสว่างก็จะไม่ได้เดิน อย่างปลอดภัย ไปชนรถ รถชนก็ได้นะออกข้างทางก็ได้ แต่ถ้ามีแสงสว่าง มันก็จะนำทาง ไปสู่ จุดหมายอย่างปลอดภัยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต่อให้ไม่มีแสงสว่างที่ ข้างทางสาธารณะแต่ถ้าเรามีแสงสว่างในตัวเองล่ะแสงสว่างในตัวเองช่วยตัวเองนะ เอาไฟฉายเตรียมไฟฉายมา แบตเตอรี่สำรองที่ให้แสงสว่างโซลาร์เซลล์ก็ได้ นำทางเองนะ เหมือนกับประหนึ่งว่าไม่มีใครช่วยเราเราก็ช่วยตัวเอง ไม่มีใคร คอยให้กำลังใจไม่มีเพื่อน ร่วมทาง ก็ เป็นภาษาอย่างหนึ่งที่มากระทบ ไม่มีเพื่อนไม่มีมิตรถึง คราวนั้นก็มิตรอยู่ในตัวเองจากหนึ่งให้เป็นสองแตกออกมา มีทั้ง ฝ่ายรัฐฝ่ายค้านฝ่ายสนับสนุน และฝ่ายกรรมการในตัวเองเรียกว่าธรรมวิจัยในตัวเองทำอย่างนี้ถูกทำอย่างนี้ผิด ผลสรุปเป็นอย่างไร แนะนำตัวเองก็ได้ เมื่อเราแข็งแกร่งแข็งแรงแนะนำตัวเองได้ ก็ไปออกข้างนอกกายแล้วข้างนอกตัวเองแล้วไปช่วยเหลือบุคคลที่ ไม่มีที่พึ่งเรียกว่าเป็นแสงสว่างให้เขาเมื่อเรามีความแข็งแรงในตัวเอง ทำยังไงเราจึงจะแข็งแรงในตัวเองได้ก็มีศีล มีข้อปฏิบัติที่สัมมาทิฏฐิ ต้องเริ่มที่ตัวเองก่อนในกระดุมเม็ดแรกปฏิบัติที่ตัวเองก่อน แล้วเพื่อนร่วมทาง ก็จะตามเป็นคนที่ มีผู้นำที่แข็งแรงเราเป็นผู้นำที่แข็งแรง คนที่ไม่แข็งแรงก็ จะมาพึ่งพาเรา ในขณะเดียวกันถ้าเราอ่อนแอ เราก็มองหาเพื่อนคนที่แข็งแรงครูบาอาจารย์ที่ดี เรียกว่าแข็งแรงตามฐานก็ได้นะเราอ่อนแอระดับหนึ่งเราแข็งแรงระดับหนึ่ง ก็ทำให้วิจัยในตัวเองว่า เราแข็งแรงกี่เปอร์เซ็นต์อ่อนแอกี่เปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ก็ได้นะมันมีหลากหลายลักษณะหลายมุมมอง เป็นแสงสว่างให้เพื่อน เรียกว่ามิตรดีสหายดีเป็นแสงสว่างเป็น แสงอรุณก่อนที่จะไปถึงพระอาทิตย์ เป็นผู้ เจิดจ้ามีปัญญาให้แสงสว่าง ทุกคนก็ต้องเป็นแสงสว่างก่อน เหมือนพระพุทธเจ้าก่อนจะได้เป็นพระพุทธเจ้า ก็ต้องค่อยๆออกมาจากปราสาทสามฤดูเห็นความอยุติธรรมเห็นความไม่ชอบธรรม ค่อยๆออกมา เจอเพื่อนรายทาง เจอโกณฑัญญะ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ปฏิบัติให้เขาดู ในทางที่ไปอดอาหาร แต่พอเห็นว่าสิ่งนี้มันไม่ใช่ถูกต้องไม่ตรงธรรมก็ออกมาจากการอดอาหาร บำเพ็ญทุกข กริยขันธ์ แต่เขาก็ยังไม่เข้าใจลูกศิษย์ยังไม่เข้าใจ ทำไมเลิกอดอาหารเลิกบำเพ็ญเพียรนะ พระพุทธเจ้าท่านก็ ต้องออกปฏิบัติให้เขาดูเขาเรียกว่า ทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ทำให้เห็นเป็นตัวอย่าง ทำใดๆก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำไม่ใช่พูดอย่างเดียวนะพูดเทศอย่างเดียวแต่ไม่ทำเขาก็ไม่เห็นค่า คุณประโยชน์ไม่เห็นความสำเร็จ ได้มรรคมันต้องได้ผลด้วยถ้าได้ผลออกมาเนื้อนี้ท่านตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง สามารถฆ่ากิเลสสามารถพ้นทุกข์ได้ใน จักรวาล ไขความลับของจักรวาลพ้นทุกข์ด้วยตัวเอง แล้วสำเร็จแล้วก็ ทำให้ดูเป็นตัวอย่างปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็กลับมา เป็นสาวก นำมาเป็นแสงสว่างอาศัยแสงสว่างจากตัวพระองค์นำทาง ความดีที่ท่านพระพุทธเจ้า ประสบความสำเร็จ ยังกินมาถึง 2,500 กว่าปีมาถึงในปัจจุบันก็ยังไม่หมด และจะต่อไปอีกจนอายุครบ 5,000 ปีนะที่ทำนายไว้พุทธศาสนาถึงจะเสื่อมลงไปสู่กาลยุคเต็มรูปแบบ จากนั้นก็ เป็นรอบของการวนไซเคิล พลังงานดี มาวนไปวนมา เป็นพระพุทธเจ้า ในตำแหน่งพระศรีอริยเมตไตรก็จะมากำเนิดมาอีกครั้งในสังคมนั้นๆนี่แหละถ้ามองระยะยาวก็จะเห็นความไม่เที่ยงของพลังงานดีพลังงาน ไม่ดีสลับสับเปลี่ยนกัน ในยุคศาสนาตกต่ำนะ ยุคมารครองเมือง มารตกต่ำ ยุคศาสนารุ่งเรือง แล้วเราอยู่จุดไหนคิดว่าคนเราตายเกิดเกิดตายหลายชาติมันก็อยู่ที่ว่าเราบำเพ็ญเพียร ไปในขนาดไหนจิตที่จะไปสู่ที่ชอบที่ชอบ เราชอบไปทางดีเราชอบปฏิบัติในทางสัมมาอริยมรรคเราก็จะไปเกิดในยุคที่ มี สัตบุรุษ ไปเกิดในยุคที่มีคนดีสันติภาพความยุติธรรม อย่างพวกเรามาเกิดในยุค 2,500 กว่าปีที่ผ่านมาจากพุทธกำเนิดขึ้น เราก็ยังอยู่ในยุคที่ พุทธศาสนากำลังดำเนินต่อไปแต่ถ้าเรา ไป คิดแต่ในทำชั่ว มิจฉาทิฏฐิ ไปสู่อารมณ์ที่กาลียุค จิตวิญญาณมันก็นำพาเราไปสู่ที่กาลียุคไปเกิดในที่กาลียุค ไปเกิดในที่ไม่มีพุทธะ นำพา แข่งแย่งฆ่าฟันชิงดีชิงเด่นกันจิตวิญญาณมันก็ไปตามกรรม ไปสู่ที่ชอบไปสู่ที่เกิดของมัน ในตรงนี้ก็เหมือนในสมัยนี้ก็มีนะพลังงานดีพลังงาน ชั่วที่สลับปรับเปลี่ยนกันไป วนไปวนมา แต่เรา มาสเกลเล็กๆเราก็มาดูตัวเอง เรามีไหมพลังงานดีของเรา พลังงานชั่วของเราที่สลับสับเปลี่ยนกันมามันก็มีบ้าง พยายามกำจัดพลังงานที่ชั่วออกไปพลังงานมิจฉาทิฏฐิออกไป พลังงานที่ สงครามประหัตประหารกันออกไป โกรธ กามเกลียด อบายมุข อะไรที่ผิดศีลห้าเอามันออกไปให้หมด เราก็จะแสวงหาแต่ พลังงานที่ สัมมาทิฏฐิพลังงานแห่งพุทธะไปอยู่กลุ่มเดียวกันก็เรียกว่า น้ำไปหาน้ำน้ำมันไหลไปหาน้ำมัน แต่ถ้าคิดดูถ้าเราไปเกิด แสวงหาความโกรธเกลียด ไปเกิดในเกลียดเราก็เกิดเป็นที่สงคราม ยุคไหนสมัยไหนเราก็เกิดไปในสงครามฆ่ารบฆ่าฟันประหารประหาร ก็จะ ลำบากในที่สุด นี่คือเคล็ดลับของจักรวาลที่นำมาฝากในวันนี้นะ วันนี้หมดเวลาก่อนนะเจริญธรรมสำนึกดีญาติธรรมทุกท่านเอวัง